เราก็ทราบถึงปรัชญาไปสองอย่างแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูอย่างที่สามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ลัทธิพิพัฒนาการนิยมนั่นเอง หรือว่าการศึกษาแผนใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไงคะ atcharaporn ต่อเลยค่ะ
ค่ะปรัชญานี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นหนทางแห่งความอิสระนะคะ
ค่ะ
ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงค่ะปรับปรุงวัฒนธรรมและสังคมค่ะปรัชญาลัทธินี้นะคะยังมีความเชื่ออีกว่าสาระสำคัญและภาวะความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายนั้นมิได้คงที่หรือหยุดนิ่งนะคะ
ค่ะ
หากแต่จะเปลี่ยนแปลสภาพตามกาลเวลาและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนแนวคิดฝ่ายพิพัฒนาการนิยมนะคะมีดังนี้ค่ะการศึกษาคือชีวิตไม่ใช่การเตรียมตัวเพื่อชีวิตค่ะอาจารย์
ค่ะ
สองนะคะการเรียนควรจะเรียนในสิ่งที่มีความสัมพันธ์โดยตรงกับความสนใจของเด็กค่ะสามนะคะการเรียนโดยวิธีการแก้ไขปัญหาย่อมดีกว่าการเรียนแบบเนื้อหาค่ะสี่นะคะครูไม่ใช่ผู้บงการหรือออกคำสั่งแต่จะทำหน้าที่ให้คำแนะนำและปรึกษาค่ะ
อืม
ค่ะ
ห้าค่ะโรงเรียนควรส่งเสริมให้เด็กเกิดความร่วมมือไม่ใช่ส่งเสริมให้เกิดการแข่งขัน
อืม
โอเคค่ะ
หกค่ะวิธีทางประชาธิปไตยเท่านั้นนะคะที่จำเป็นสำหรับพัฒนาการที่ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ ก็ถือว่าแน่นนะคะสำหรับอืมลัทธิพิพัฒนาการนิยมนะคะ
ค่ะ
อาจจะสรุปสั้นๆได้ว่าความจริงเนี่ยบวกด้วยความรู้ แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ